วิ่งงานช่วงปลายปีที่จังหวัดลำพูนมาดูกันว่า วันนี้ผมจะเก็บยอดไปที่เท่าไหร่ครับ แล้วก็จะวิ่งได้กี่ออเดอร์ครับ มาดูกันครับ วันนี้ผมก็จะวิ่งเต็มๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จแล้วผมก็จะไปลุยเลยครับเพื่อนๆ
นี่นะพี่เนาะ ไก่ย่างห้าดาวออเดอร์แรกของเรา ขอบคุณครับ โอเคครับออเดอร์แรกของเราเป็นไก่ย่างห้าดาว นี่ก็เป็นกาแฟนะครับสมปูนคาเฟ่นะครับ ร้านก็อยู่ หน้า หน้าเครือสหพัฒน์ โอเค ครับรออเดอร์ครับ ออเดอร์ที่สามของเราก็จะเป็นขนมจีนนะครับร้านกันเองนะครับก็จะเป็นขนมจีนบุฟเฟ่ครับแม่ค้าก็สวยๆอยู่นู่นตรงนู้นเลย <laughs> นี่ก็จะเป็นน้ำยาป่าน้ำยากะทิน้ำยาน้ำเงี้ยว ใครที่จะมากินก็มากินได้นะครับหลังเครือนะครับสี่สิบห้าบาทอีบาท แล้วครับนี่ก็เป็นขนมจีนมีส้มตำด้วย ร้านนี้นะครับมากินกันเองเลยสี่สิบห้าบาทอิ่มเป้ ครับเราก็ได้ออเดอร์ที่สี่แล้วก็ นะครับ กะเพราโคขุนนะครับ อ่า ที่ร้านกินปิ้งนะครับคุณนุชครับอ่าโอเคแล้วก็รอออเดอร์นี้ครับแล้วก็ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงนะก็เป็นออเดอร์ที่สี่แล้วขับไปเรื่อยๆครับออเดอร์นี้ก็โอ้โหหลายราย โอ้โหสี่ห้ารายการโอเคเดี๋ยวรอออเดอร์ก็แล้วก็ไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าครับ โอเคครับเราได้ออเดอร์มาแล้วครับไปส่งลูกค้ากัน โอเคครับออเดอร์นี้ลูกค้าบอกเอาไว้โต๊ะนะครับ โอเคจบงานครับแล้วก็ไปวิ่งออเดอร์ต่อครับ โอเคครับตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งครับออเดอร์เข้ารัวๆเลยครับออเดอร์ก็เข้ามาต่อครับเดี๋ยวผมก็จะไปไปรับงานนะครับโอเคครับเดี๋ยวประมาณเที่ยงเที่ยงเราเดี๋ยวผมมาอัปเดตว่าตอนนี้ได้ยอดไปเท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวไปวิ่งงานก่อนครับช่วงนี้ก็เก็บออเดอร์กันยาวๆเลยครับเพราะว่าเป็นช่วง สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงผมจะเก็บแบบยาวๆครับ run ยาวเลยก็ออเดอร์มันก็จะวิ่งเด้งเข้ามาเรื่อยๆเด้งเข้ามาเรื่อยๆครับโอเคเดี๋ยวผมไปส่งออเดอร์กันครับ ครับเราก็ถึงร้านหิวโซแล้วครับบรรยากาศก็ พี่ๆไรเดอร์เขาก็จะมารอเยอะเลยครับมันเป็นตอนเที่ยงนะครับอ่า บรรยากาศร้านก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอรอออเดอร์ต่อไปครับ เฮ้ยเห็นน้องฟอร์ซ่า เราเห็นตัวตึงในลำพูนนะฮะ เราเห็นตัวตึงในลำพูนเป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ดีวันนี้ไหล
เออ
ไหลเลย
ไหลเนาะไอ โอเค
ตั้งแต่เช้า
ครับไหลไหลภาษาไรไรเดอร์เขาก็บอกว่างานดีนั่นแหละเอองานดีโอเคครับเดี๋ยวเรารอออเดอร์ต่อไปครับวันนี้ก็ชิวๆครับผมก็จะเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนดูด้วย อ่าโอ้ ไปแล้วน้องเขาไปส่งออเดอร์แล้ว ส่วนเราเหรอนอนรอต่อไป ครับเราได้ออเดอร์เรามาแล้วเดี๋ยวไปส่งลูกค้าครับอีกห้ากิโลนะครับไปส่งออเดอร์กันครับทุกคนไปลุย โอเคครับเราส่งออเดอร์ครับให้น้องอเมซอนนะครับแล้วก็ได้งานอเมซอนต่อครับแล้วก็รอออเดอร์ต่อไป นะครับอันนี้สาขาต้นต้นธงนะครับ โอเคครับเราได้งานอเมซอนมาแล้วครับเดี๋ยวเราก็ไปส่ง ส่งส่งทำไมหายไปส่งงานให้ลูกค้าต่อครับโอเคครับ นี่ก็เป็นเวลาตอนเที่ยงนะครับเดี๋ยวก็ไปส่งกาแฟต่อครับลุย ครับผมส่งออเดอร์จบแล้วครับตอนนี้ผมก็อยู่ในมหาลัยส่งนะ โอเคนี่มหาลัยส่งนะครับ ก็ส่งกาแฟไปแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเที่ยงนะครับอ่ามาดูว่าตอนนี้เราวิ่งไปเท่าไหร่ครับได้ค่ารอบอยู่ที่นะครับน่าเห็นไหมสองร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะครับนะเพชรอยู่ที่เก้าสิบสี่เพชรนะครับโอเคประมาณนี้ครับไปวิ่งงานต่อครับ ออเดอร์นี้ก็เป็นออเดอร์ของนะครับผัดไทยราดหน้านะครับของคุณวิครับ โอเค แจ่มฟ้าในเมืองนะครับตรงนี้ก็เป็น เจดีย์เก่านะครับโบราณมากโอเคเราออเดอร์ต่อไปครับ เลยครับออเดอร์เราได้มาแล้วครับ ครัวนี้ครับ ไป ไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้ากันครับ สวัสดีครับโอเคครับช่วงนี้ ตอนนี้เป็นเวลาตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับผมก็จะเป็นของอาหารทะเลนะครับโอเค ไปส่งประมาณ สิบเอ็ดกิโลนะครับก็ค่าส่งอยู่ที่ประมาณเก้าสิบกว่าบาทโอเคครับไปส่งออเดอร์กันครับโอเคครับลุยครับ จอดปุ๊บงานเข้าปั๊บครับระดับฮีโร่นะครับนี่เป็นไงล่ะอ
ฮีโร่ครับไม่ใช่ฮีโร่
ีอันนั้นซูเปอร์ซูเปอร์ไซย่าครับ
ฮีโร่ครับ
อันนี้อันนี้ อะไรไม่รู้ <laughs> โอเคไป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 รับงานไปรับงาน โอเคครับเป็นเวลาบ่ายโมงครับก็มาจอดนั่งเล่น ครับ ออเดอร์ยังไม่เข้าครับเดี๋ยวก็ออเดอร์เข้าแล้วก็จะไปวิ่งงานต่อครับตอนนี้ก็ได้เงินอยู่ที่สองร้อยกว่าบาทเนาะประมาณเจ็ดแปดอ
ไม่ได้น้อยจัง
โอ้ก็ธรรมดาแล้วไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ก็ได้แค่นี้แหละครับ ซูเปอร์ฮีโร่ โอ้ก็บ่ายโมงก็สองร้อยก็พอแล้วไปไปไป
ลุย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 
ร้านแสบนครบาลครับโอ้นี่งานคู่ด้วยโอ้ วิ่งไปไหนเนี่ยโอ้ธรรมดาแหละเขาไม่วิ่งครับคนนี้เขาเหาะเอาเขาเหาะปุ๊บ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 
โอ้ยังไง โอ้ยังไง
ฮะเหาะครับธรรมดาตัวแรงนี่นี่ตัวแรงโอ้โหเฮ้ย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 
โอ้ยังไง
ไปแล้วไปแล้วไปไปไป โอเคครับหลังจากที่นั่งรอกับเซอร์อยู่ตรงนี้ครับ เข้าแล้วครับโอเคงาน มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวแซ่บเวอร์นะครับอ่า โอเคไปรับออเดอร์กันตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองนะครับโอเคครับไปลุยงานกันต่อ โอเคครับก๋วยเตี๋ยวเราได้มาแล้วครับ แล้วก็ไปส่ง เออแล้วก็ไปรับออเดอร์ให้ลูกค้าต่อ ออเดอร์สี่ศูนย์เก้าครับ โอเค โอเคครับเราไปไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้ากันครับ ออเดอร์นี้ก็เป็นงาน งานพ่วงครับเป็นงานพ่วงโอเคครับลุยกันครับ ดูดูดูมันต้อนรับเรา ครับหลังจากที่เราส่งออเดอร์จบครับ อ่าไก่ย่างวิเชียรก็เข้าต่อนะครับโอเคออเดอร์ หนึ่งสี่สี่นะครับ โอเค ออเดอร์หนึ่งสี่สี่ครับ ครับขอบคุณครับ ครับออเดอร์เราก็ได้แล้วครับไป ไก่ครึ่งตัวไก่ตัวนึงกับข้าวนึ่งนะ โอเค เออซ้อนมานะครับเป็นร้านเคฟครัวครับ ร้านอยู่ตรงนี้นะครับตรงหน้าวัดโอเค ครับ ออเดอร์นี้ครับประมาณสามรายการนะโอเคครับแล้วก็ไปส่งลูกค้ากันครับ ครับ ครับขอบขอบคุณครับ โอเคครับไล่ออเดอร์มาแล้ว นี่นะครับ เอาไปส่งลูกค้ากันครับผม ครับส่งออเดอร์เสร็จแล้วก็ออเดอร์เข้าต่อแล้วครับว่าวันดีนะครับ โอเคครับนี่ โอเค รอออเดอร์ต่อครับเข้าออเดอร์บัวครับ ออเดอร์ออดีอยู่นะ ครับขอบคุณครับ โอเคครับได้ออเดอร์แล้วครับ โอเคครับตอนนี้ก็เวลา สี่โมงนะครับตอนนี้ยอดเราอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบนะครับอ่าโอเคแล้วก็เพชรแตกหนุ่มแรกครับ ก็โอเครอออเดอร์ต่อไปครับว่ามันจะเข้าอีกตอนไหนวันนี้วันวันไอวันพุธเนาะเดี๋ยวเข้าผมก็จะวิ่งแบบยาวๆเลยครับวันนี้ก็ทำคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยว่าวันนี้มันจะได้เท่าไหร่ นี่ก็ห้าโมงแล้วครับ ออเดอร์เข้ารัวๆครับในร้านข้าวมันไก่ที่แวนนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปสรุปยอดแล้วกันนะวิ่งยาวๆเลยครับโอเคครับ โอเคครับเราได้ออเดอร์เรามาละเดี๋ยวเราก็ไปส่งลูกค้ากันครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงนะครับห้าโมงนะครับโอ้ได้เป็นงานคู่เลยนะ รับสองออนี้นะรับสองออนี้แล้วก็ไปส่งสามสี่นะครับ ออเดอร์นี้ก็อยู่ที่สามสิบสี่บาทนะครับโอเคครับก็ไม่ไกลนะ แถวๆนี้ครับวนอยู่ในนี้ โอเคครับโอเคครับตอนนี้ก็ ผมมาวิ่งในเมืองละเมื่อกี้นี้ไปทางฝั่งนิคมรถเยอะเกินครับตอนนี้ก็ออเดอร์เข้าแล้วนะ ก็เป็นร้านลัมเนอร์ซูนะครับนะครับถนนเส้นนี้เลยครับเพื่อนๆทุกคนอ่ะ อยู่ อยู่กลางเส้นเลยนะร้านเขาก็จะเป็นร้านสุกี้นะครับนะครับบรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้ครับ นะครับ ป้ายก็ประมาณนี้นะใครอยากมากินก็มากินได้ครับราคาก็อ่าไม่ไม่ได้แรงนะครับได้โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราออเดอร์แล้วก็ ไปส่งลูกค้ากันครับ โอเคครับเราได้ออเดอร์เรามาแล้วเราเราก็ไปส่งลูกค้ากันครับนี่ สามรายการครับ ถ้าเกิดใครสั่งกลับบ้านก็จะเป็นกล่องแบบนี้ โอเคครับ ออเดอร์เสร็จแล้วครับผมออเดอร์เข้าต่อนะครับนะครับ ร้านเอ็มแมนนะครับนี่ร้านเขาตรงนี้นะครับ อยู่ตัวเมืองนะครับก็เข้าสองออเดอร์เลยครับ ออเดอร์นี้ก็เข้าตอนประมาณห้าโมงสี่สิบนะครับโอเคเดี๋ยววิ่งงานนี้จบนะเดี๋ยวค่อยมาสรุปยอดตอนนี้ออเดอร์เข้าดีมากนะครับออเดอร์เข้าแบบรัวๆเลยครับโอเคครับเดี๋ยวรอออเดอร์ครับ โอเคครับเราได้มาแล้วครับนะก็เป็นสองออเดอร์เลยเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวเราไปส่งออเดอร์กันโอเคครับนี่ไปกันแล้วโอเคครับรอประมาณไม่เกินห้านาทีนะเสร็จแล้วครับร้านนี้นะโอเค ประมาณนี้ ไปลุยกันโอเคครับนี่ก็เป็นออเดอร์สุดท้ายครับลูกค้าฝากไว้ หน้ารถมอเตอร์ไซค์นะครับโอเคนะครับเราก็ไปสรุปยอดที่บ้านนะครับดีกว่าครับปิดจ็อบแล้วครับพอแล้วครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ
โอเคครับตอนนี้ผมก็มาบ้านแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปยอดกันดีกว่าครับโหวันนี้ก็วิ่งกันยาวๆเลยตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเช้าจนจนถึงหกโมงเย็นเลยครับอ่ามาดูลองของเราวันนี้นะครับ โอเคเฮ้ยปิดระบบแล้วนะผมผมปิดระบบแล้วนะอ่าโอเค รายได้นะครับวันนี้นะครับวิ่งไปค่ารอบอยู่ที่หกร้อยนะครับหกร้อยเก้าสิบสองบาทครับเพชรเราได้หลุมสองนะครับเพชรหลุมได้หลุมสองก็บวกมาอีกหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับก็ตีไปเลขกลมๆเลยหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยบาทครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับนะยอดที่ผมรับหนอนๆวันนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับโอเคครับก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็เต็มวันนะฮะเต็มวันเลยก็ประมาณนี้ครับผมก็หยุดแล้ว เออถามว่าเหนื่อยไหม ผมก็วิ่งแบบนี้ทุกวันนะครับ มันเป็นเรื่องปกติของผมแล้วครับ หลังจากนี้ก็พักผ่อนครับ <laughs> โอเคครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ